สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของพระเรียนสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระเกจิชื่อดังเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ช่องพระเรียนสายภูพานก็จะมานำเสนอมารีวิวมาแบ่งปันให้กับ พี่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้นะครับเรายังเกาะกระแสความร้อนแรงนะครับของ เจริญพร3วัดแตกนะโอ้โหรุ่นนี้นะเป็นอีกหนึ่งในไม่กี่รุ่นนะที่ช่วงในโควิดนี้จะมีให้คนเข้าไปนะเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยโอ้โหนะ ส่วนมากการปลุกเสกต่างๆเนาะเขาจะไม่ให้ประชาชนเข้าไปแต่รุ่นนี้นะครับวัดแตกรุ่น3รุ่นนี้ ทำไมถึงวัดแตกนะครับ ก่อนวันปลุกเสกนี่บางคนไปรอตั้งแต่เที่ยงก่อนวันปลุกเสกนะครับนะมีภาพบรรยากาศมีอะไรโอ้โหนะไปคนเข้าแถวรอไปกางเต็นท์นอนรอนะครับเพราะว่า เขาจะมีเหรียญแจกด้วยนะเหรียญแจกของรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมกำลังหามาอยู่เหรียญแจกเนี่ยนะแต่หาราคาค่อนข้างแรงนะตอนนี้มันจะมีเนื้อฝาบาทกับเนื้อ ทองแดงเถื่อนเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับตอนนี้โอ้โหราคา ทองแดงเถื่อนตอนนี้ 2,000 2,500 นะครับเหรียญแจกนะครับจะเป็นเหรียญแจกของรุ่นนี้นะมันจะตอกแจกด้วยแต่ว่าผมกำลังหามาอยู่นะครับนะดังนั้นช่วงนี้นะครับก็เราก็มาดูเนื้ออื่นรอนะครับวันนี้ก็ถือว่าได้เนื้อบนๆนะครับเอามาฝากแล้วก็เป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างนิยมเลยนี่ครับตามหน้าจอนะครับตอนนี้พิมพ์ที่นิยมที่สุด นี่เลยนะพี่ๆเนาะถามมากันทุกวันเลยนะพี่ๆทุกวันมีเจริญพรบนไหมเจริญพร3เจริญพรบนไหมเจริญพรขอบเจริญพรขอบเอาบนขอบโอ้โหตอนนี้ไม่รู้จะหาให้ยังไงนะพี่นะบนขอบอย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้ล่างนี่อยู่กับผมนี่เต็มเลยนะ ล่างนี่ติดแต่ว่ากระแสก็ไม่แน่นะ มันมีบางเกจินะครับที่ผมเคยเช่าหาเนี่ยช่วงแรกเนี่ย เป็นพิมพ์หนึ่งที่นิยมนะครับแต่พอนานไปก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะก็ไม่แน่เหมือนกันนะดังนั้นใครเก็บล่างไว้ก็อย่าเพิ่งเสียใจนะอย่าเพิ่งน้อยใจว่าราคายังตกถ้ามีประสบการณ์นะ มันอาจจะมีพลิกล็อกนะถ้ามีประสบการณ์มีเหตุการณ์อะไรดังๆขึ้นมาเนี่ยโอ้โหนะถ้าล่างมานี่แซงบนได้นะครับไม่แน่นะแต่ว่ากระแสตอนนี้ต้องยกให้เขาเลยนะครับก็คือพิมพ์เจริญพรบนขอบนะครับวันนี้ก็ถือว่าเอาเนื้อบนๆเนาะพี่ๆเนาะเอามาส่องกันนะครับเอามาส่องกันนะครับวันนี้ได้เนื้อบนๆมาวันนี้เอามาให้ชมนะครับวันนี้มีเด็ดๆด้วยมาให้ชมกันนี่ที่เด็ดวันนี้ก็คือเป็นเนื้อ นวะเจริญพรบนขอบ นะครับนวะเจริญพรบนขอบนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูใบรายการนิดนึงนะครับการเช่าหาบูชาเราต้องมีใบรายการนี่เราก็ต้องดูใบรายการขออนุญาตพาดูใบรายการนะเราเช่าไม่ใช่เช่าไปมั่วๆนะครับนี่ มันก็จะมีหลายๆชุดหลายๆรายการนะใบรายการตัวนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับท่านใดสนใจก็ดาวน์โหลดเอาไปได้เลยนะครับ นี่นะครับนวะ นี่จะสร้าง 1,999 นะครับพิมพ์ละ ซึ่งตัวนี้จะมีทั้งหมด4พิมพ์นะครับ4พิมพ์ก็จะเป็นบนล่างไอ้บนเรียบบนขอบล่างเรียบล่างขอบนั่นเองนะครับแต่ถามว่าคนสร้างเยอะไหมแค่นี้ผมว่าไม่เยอะนะหาค่อนข้างยากเลยนะนวะนี่ นะและตัวนี้วันนี้จะเป็นบนขอบด้วยซึ่งเป็นพิมพ์ที่นิยม ซึ่งที่นิยมพูดง่ายๆก็มีประมาณ 1,999 เนี่ย ผมถือว่าหายากนะกว่าผมจะได้มานะแล้วราคาก็ไม่ใช่ว่า จะถูกๆนะครับนวะเนี่ยผมเสียดายนะประมาณวันแรกๆนะผมไม่แน่ใจว่าผมแบ่งไปให้ใครนะผมแบ่งไป1,000 กว่าบาทโอ้โห ผมก็ไม่รู้เนาะว่าเขาจะ ตอนแรกก็คิดว่าช่วงนั้นก็หมุนตังด้วยแหละเพราะว่าเราต้องหมุนเอาพระรุ่นใหม่มาเอา1,000 กว่าก็1,000 กว่าน่าจะเป็นนวะเจริญพรบนด้วยนะที่เอาไป นะ1,000 กว่าบาทที่โอ้โหช่วงที่พระออกเลย ไม่รู้เลยช่วงนั้นได้กำไร100ก็เอา นะครับดังนั้นพี่ๆที่เช่ากับน้องก็ไม่ต้องกังวลนะครับนะ วันนี้นะครับก็จะพามาชมนวะโอ้โหวันนี้นะ แต่ตอนนี้ราคา1,000 กว่ามันไม่ได้นะพี่ตอนนี้จะ 3,000 4,000 ขึ้นนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับความสวยขึ้นอยู่กับเลขขึ้นอยู่กับพิมพ์ด้วยนะแต่วันนี้เป็นพิมพ์ที่ ถือว่านิยมที่สุดนะครับสำหรับนวะ เจริญพรบนขอบเนาะ พี่ดูสีผิวนวะสีผิวนี้ก็คือออกน้ำทองเข้มๆแบบนี้นะครับนวะนี่คือสีของเขาเลยนะสีนี้นะโอ้โหนะ สวยมากนะเหรียญนี้ถ้าใครที่เล่นพระเก่าเช่าพระเก่ามานี่จะรู้เลยว่า ผิวแบบนี้นี่ใช่เลยนะ โหดูผิวเนียนแบบกริบเลยนะอนาคตอาจจะมีเป็นกลับผิวกลับผิวอะไรได้นะโอ้โหพี่ดู จมูกนี่ไม่ได้โดนไม่มีอะไรเลยนะไม่มีรอยอะไรนะนี่นะครับดูสิดีนะครับโอ้โหสวยมากนะพี่ ผมว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะทะลุ 5,000 นะ พิมพ์นี้นะเจริญพรบนขอบเนี่ย ผมว่าปีหน้านะผ่านไปสัก1ปีเนี่ยนะให้ในตลาดไม่มีหรือมีน้อยๆเนี่ย เหรียญนี้น่าจะถึง 5,000 นะแต่วันนี้น่าจะอยู่หลัก 3 ถึง 4 นะครับผมบอกไว้เลย นะครับ 3 ถึง 4,000 นะครับปีหน้านี่ยังไงก็ทะลุนะถ้าผิวแบบนี้นะจมูกแบบนี้นะครับไม่มีตำหนิเนี่ย สุดๆนะครับโอ้โหสวยมากนะ นี่ครับเจริญพรบนขอบ นะ ตัวนี้ไม่ใช่บล็อคทองคำนะ มันจะมีบล็อกทองคำด้วยนี่เป็นบล็อกธรรมดาถึงเป็นบล็อกธรรมดาก็สวยพี่ดูโอ้โหน้ำทองนี่แบบ โอ้โหนะต่อโค้ดนอหนูนะครับที่หูห่วงนะ ถ้านวะนะครับจะต่อโค้ดนอหนูที่หูห่วงนะครับ ต่อโค้ดศาลานะครับต่อโค้ดศาลาไว้ซ้ายมือนะครับ ด้านหลังนะครับโอ้โหสีนี่แบบ นะบางคนบอกว่าไม่สวยไม่สู้ลงยาโอ้โหถ้าใครเคยเล่นพระเก่ามาจะรู้แล้วว่านี่คือเนื้อบนๆเลยนะเลขก็1857โอ้โหสวยๆนะครับ นี่นะครับนวะนะครับเจริญพรบนขอบที่ถือว่าเป็นที่นิยมเลยนะครับก็ลองจากเนื้อเงินเลยนะ นี่คือลองจากเนื้อเงินเลยนะครับดูสีผิว ดูอะไรจะสวยนะครับ นานไปนี่อาจจะผิวกลับผิวอะไรได้นะครับดังนี้ตัวนี้จะอยู่ในชุดลุ้นที่เป็น ลุ้นเนื้อเนาะ ตัวนี้จะเป็นอยู่ในชุดลุ้นเพราะวันนี้ผมมีทั้งชุดลุ้นแล้วก็ชุดกองบุญนี่จะเป็นชุดลุ้นจะอยู่ในกล่องสีแดงแบบนี้กำมะหยี่สีแดงดังนั้นเราต้องแยกให้ออกนะเพราะว่าอนาคตมันจะมีการสลับกันอยู่แล้วนะบางคนเก็บไว้ก็สลับกล่องสลับอะไรกันมานะครับนะแต่ถ้าเป็นชุด เนี่ยผมจะให้ดูมันจะมีอีกนวะอีกชุดที่เป็นชุดกองบุญนี่ดูให้ออกนะครับนี่นะครับพิมพ์ที่ระลึกสร้างพระป่านี่จะเป็นกล่องสีน้ำเงินถ้าเป็นชุดกองบุญนวะเขาจะเป็นนวะห่วงเชื่อมนะพี่นะ นวะของเขาจะเป็นนวะห่วงเชื่อมนะสร้าง500นะครับจะน้อยกว่านะนี่วันนี้มีมาให้ดูหน่อยนี่เป็นนวะของชุดกองบุญจะอยู่ในกล่องนี้ดังนั้นเผื่ออนาคตนะมันจะต้องมีคนหลงอยู่แล้วนะผมดูหลายๆรุ่นมาแล้วก็คือพอนานไปก็คือบางคนก็ สลับกล่องบ้างอะไรกล่องบ้างดังนั้นถ้าเป็นของชุดกองบุญนวะเขาจะต้องเป็นนวะห่วงเชื่อม โอ้โหแต่ของผมเป็นเจริญพรล่างนะตัวนี้แต่ดูผิวนี่โอ้โหโหดมากพี่นี่เป็นห่วงเชื่อมห่วงตัวนี้จะเป็นห่วงเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินเชื่อมแบบโบราณเลยนะนี่ครับเป็นเชื่อมแบบโบราณนะราคานี่โอ้แรงนะจะแรงกว่าชุดตัวนี้นะถึงจะเป็นล่างก็ช่างนะครับตัวนี้ นะเลขก็สวยพี่398โอ้โห98นี่นะ398นี่เลขมงคลในพิมพ์เจริญพรขอบด้วยนะครับถึงแม้จะเป็นพิมพ์เจริญพรล่างก็ช่างนะ แต่ว่าดูผิวนะอันนี้ผมจะไม่แกะออกจากถุงนะครับ โอ้โหนะจะต่อโค้ดหัวเสือไว้ข้างล่างนะ นี่นะครับนะ นี่ครับดูห่วงเชื่อมเนื้อเงินนะอันนี้โอ้โหนี่คือนวะ ของชุดกองบุญเนาะผมจะแยกให้ออกดังนั้นพี่ๆต้องแยกให้ออกเนาะถ้าเป็นของชุดกองบุญถ้าเป็นเนื้อนวะนี่จะต้องเป็นพิมพ์ห่วงเชื่อมเท่านั้นตามใบรายการที่เขาแจ้งนะครับแต่ถ้าเป็นนวะของชุดลุ้นเนื้อทั่วไปจะเป็นไม่ใช่ห่วงเชื่อมเนาะ วันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับนี่วันนี้ 3,000 4,000 นะตัวนี้นะครับราคาวันนี้ก็มีสวยๆนี่ต้นตำรับนวะมาให้ดู ศาลา100 ปี ปี63เจริญพรบน อันนี้เก็บไว้ในกล่องอย่างดีอย่าถามราคานะผมบอกไว้เลยแพงนะครับ <laughs> นะอันนี้ค่อนข้างแพงอันนี้เป็นพิมพ์เจริญพรบนปี63พี่ดู อ่ะอันนี้ปี65เนาะ อ่ะเราเทียบเนื้อต่อเนื้อให้ดูเลยอันนี้เลี่ยมเก็บผิวไว้ด้วยนะ ปี65หลับตาปี63นี่ลืมตา เนื้อนวะเหมือนกันเห็นไหมครับข้างบนตอกนอหนูเหมือนกันเลย อันนี้ผ่านมา2ปีแล้วผมเก็บมาตั้งแต่ปี63นะพี่นะบล็อกทองคำ ด้วยนะบางคนโอ้อยากขอชมไอ้เหรียญที่อยู่ในเลี่ยมหน่อยชัดๆหน่อย นวะตัวนี้สร้าง999องค์นะพี่นะ นี่โอ้โหพี่ดูเม็ดไข่ปลาบล็อกทองคำดูตรงนี้เลย นะครับบล็อกทองคำดูเม็ดไข่ปลาเมื่อกี้โอ้โหโฟกัสมันจะยากหน่อยนะเพราะว่า มันเลี่ยมนี้โอ้โหพี่ดูเม็ดไข่ปลานะ 3-4 เม็ดตรงนี้เนี่ย นี่คือบล็อกทองคำนวะเจริญพรบนปี63นะ นี่นะพี่นะ เลี่ยมเก็บผิวไว้อย่างดีราคา ผมบอกเลย <laughs> ผมแบ่งแพงนะผมบอกไว้ก่อนนะ <laughs> ผมบอกไว้ก่อนอย่าถามราคาเลยนะครับถ้าผมบอกผมแบ่งแพงผมพูดตรงๆเลยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะไปหามาจากที่ไหนอีกพี่เหลือเหรียญเดียวจริงๆเจริญพรบนปี63เนี่ยนะครับนี่ครับหมายเลขนะครับเหรียญนะครับ ดังนั้นถ้าเราทุนไม่เยอะผมแนะนำมาเก็บนวะปี65เราเนี่ย อีกปีหนึ่งหรือ2ปียังไงก็ถึง 5,000 พี่ ตรงนี้ผมดูแล้วดูผิวเนี่ย กริบเหมือนกันเลยใบนงใบหน้านะโอ้โหนะช่างแก่พิมพ์ก็เป็นทีมงานเดียวกันนั่นแหละครับนะ ดังนั้นนะครับนี่เลยสวยๆนะพี่นะ ผู้สร้างก็เป็นผู้สร้างทีมเดียวกันนะผู้สร้างก็เดียวกัน psga แล้วนี่แหละนะครับ นะดังนั้นก็สวยๆนะพี่นะ ดังนั้นวันนี้ก็เอามาฝากเนาะหลายๆรุ่นด้วยนี่กล่องยังเดิมๆสติกเกอร์ต่างๆของแท้นี่ต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับของปี63นะนี่เก็บมา2ปีแล้วนะครับรอให้ถึงแสนก่อนราคา <laughs> พูดเล่นนะพี่นะอันนี้นะครับของปี63นะผมก็เก็บไว้ค่อนข้างอย่างดีเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเอาพระเอกของคลิปนี้ให้เป็น นวะพิมพ์เจริญพรบนแล้วก็พิมพ์เจริญพรขอบด้วยนะครับสวยๆวันนี้นะครับแล้วก็มี เป็นของชุดกองบุญด้วยมาแจมสีผิวอาจจะต่างกันนิดนะครับเนื้อนวะเพราะว่าเกิดจากการผสมโลหะนะครับ9ชนิด9อย่างนะครับดังนั้นมันก็อาจจะมีส่วนผสมที่แตกต่างไม่ใช่แตกต่างหรอกหมายถึงว่าตอนเขาหลอมน่ะ สีทองแดงมันอาจจะมาหลอมทางนี้เยอะหน่อยอันนี้อาจจะเป็นแบบลมดำหรืออาจจะเป็นทางนั้นมาเยอะหน่อยก็จะ ออกสีเข้มๆนะครับสีผิวก็จะออกโทนนี้แต่ว่าบางทีนวะนี่อาจจะมีผิวกลับด้วยนะครับนานไปก็จะมีการกลับผิวกลับอะไรนะดังนั้นวันนี้ก็เอามาฝากนะครับดังนั้นทุกคนที่สนใจเช่าหาบูชาก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับก็แบ่งปันทุกเหรียญแต่อันนี้ผมบอกอะไรฟิตๆหน่อยนะครับของปี63นี่ต้องขอฟิตๆหน่อยนะครับแบ่งแพงนิดนึงนะพี่นะก็ตามราคาพระนะครับรับประกันพระแท้นะครับเก๊คืนเงินเลยนะครับรุ่นนี้เพราะว่าเก็บมาตั้งแต่แรกเลยพี่นะหรือใครสนใจเหรียญนี้ก็พิมพ์ห่วงเชื่อมก็เก็บได้นะครับห่วงเชื่อมแบบนี้นะครับ ดังๆก็เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับหลวงปู่ทิมเหรียญหงเชื่อมนะครับราคานี่โอ้โหหลากหลายหมื่นถึงแสนเลยนะเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับดังนั้นนี่คือตามรอยครูบาอาจารย์เลยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปวันนี้นะครับอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพระเหรียญสุภพานยังมีอีกหลายรุ่นหลายๆเกจิเลยนะครับกดถูกใจไว้นะครับเวลาโพสต์แบ่งปันพระเครื่องก็จะได้เห็นภาพเห็นคลิปต่างๆด้วยขอบคุณทุกคนมากนะครับขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะครับโชคดีสวัสดีครับ